คนคุยใหม่แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
คุยกับอ้ายอยู่อเมริกา มีแต่คุยกับอ้ายเพิ่นตอนนี้
อ่ะ เปิดภาพมาก็อยู่เฮือนสาวปอกแล้วเนาะ
เลย
<laughs> อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยฟ้าเถอะ มาอันพ่อสาวปอกวันนี้คือว่า
<laughs>
งามขึ้นกว่าเก่านะทุกคน แล้วก็สีผมใหม่อีกอื้
สีผม <laughs> เป็นว่าสีผมเด้
อ <laughs> จังใดเตรียมแบบว่า เตรียมพร้อมใส่สงกรานต์นี่บ่
อันนี้ฮะ
โดย
บ่เด้
เรือเป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดสีผมอยู่แล้ว
ไอ้เพราะให้หน้ามันสว่าง
โอ้แม่นแม่นสีนี่ก็เหมาะได้เนาะแบบเฮ็ดพอเฮ็ดสีผมออกมาแล้วก็หน้าตาเขาเขาเอิ้นจั่งใดมันขับผิวเนาะ
เพื่อว่า แม่ แม่น
หน้าเราสิสว่างขึ้น
แม่น ขนาดผมสีดำหน้ามันสิหมอง มันบ่สว่าง
เออโดยโดยโดยหาก็เฮ็ดใหม่นี่บ่คือว่าสียังสว่างอยู่
เฮ็ดได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้ววะ
โอ้
เออ
โดย
ผมดำก็เริ่มขึ้นแล้วเด้
<laughs> โดย เป็นจั่งใดสีผมใหม่หมานอยู่บ่
ฮะ
สีผมใหม่น่ะหมานอยู่บ่สีผมใหม่แล้วก็มีคนคุยใหม่แล้วบ่หรือว่าจั่งใดหลังจากที่มีเรื่องบาดหมางแล้วก็เลิกลากันไป
มี ก็บ่ได้มีไผมาจีบอะ
บ่
เขาเข้ามาก็ถามแต่เรื่องเก่า
อ๋อ
บางคนก็เข้ามาคุยทำท่าสิจีบแล้วก็หายไปหั้นนะ
โอ
บ่ได้แบบคุ้ยสม่ำเสมอหั้นนะ ก็เลยบ่ได้คุยนำ แล้วก็อีกอย่างเราก็เลี้ยงลูกแหน่ บางเทื่อเวลามันก็ว่างบ่ตรงกัน
โดย
เขาก็บ่ค่อยคุยนำเราแหน่ เราก็เลยบ่ได้คุย
โดย
ก็เลยคุยแต่กับอ้ายกับเอื้อยบัดนี้ คุยไปคุยมาก็คุยกับอ้ายอยู่อเมริกา
อ้าว คือมีอ้ายอยู่อเมริกาแล้วบัดนี้หึ
<laughs> คุยกันไปกันมาบัดนี้ บ่อ้ายมีสองคนเด้ อ้ายเอื้อย อืม
ความหมายคือว่าพี่น้องเอ่อในลาวนี่ เป็นสายเลือดแล้วไปอยู่อเมริกา
บ่ เออ ๆ
บ่
แม่น บ่ แม่น เพราะว่าเพิ่นได้สัญชาติอยู่อเมริกา
ความหมายนี่พี่น้องเจ้านี่บ่
บ่ แบบคนที่เคยช่วยเหลือหั้นนะ
โอ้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 
ตอนนี้มีแต่อ้ายผู้เดียวที่คุยนำ แล้วก็มีเอื้อย ยามเอื้อยว่างเลาก็คุยนำ
โดย
บางเทื่อเลาบ่ว่างก็บ่ได้คุย
โดย โดย
เออ แต่ก็ส่วนหลายมีแต่คุยกับอ้ายเพิ่นตอนนี้
และ และได้รู้จักกับเพิ่นนี่ดนดนแล้วบ่
ประมาณเกือบสองเดือนกว่าแล้ววะประมาณนี้
มา มารอบก่อนคือบ่ได้บ่ได้ยินสาวปอกเอ่อเว้าถึงเรื่องนี้เนาะ
น่าสิ
ก่อนหน้านั้นบ่หรือว่าจั่งใดเรื่องหลัง
ก็รู้จักน่าสิเกือบสองเดือนแล้ววะ คันจำบ่ผิด ตั้งแต่บ่าวลาวเอาเงินมาให้
อ๋อ
เพิ่นส่งเงินมาทางบ่าวลาว
โอ้
อืม
โดย ๆ ๆ แบบว่าเพิ่น เพิ่นเข้ามาเริ่มแรกก็เข้ามาแบบว่าช่วยเหลือแบบว่า
แม่น
อ่า เป็นเป็นอ้ายรักจั่งซี้บ่
ช่วยเหลือ แม่น
เพิ่นบ่ได้เว้าถึงแบบว่าคุยกันแบบผู้บ่าวผู้สาว
บ่
โอ
คุยกันแบบคุมื้อคุมื้อนะ
้ รักแพงแบบว่าอยากช่วยดูแล
แม่น
แบบเป็นพี่เป็นน้องกันซี้บ่
แม่นโดยบัดคุยไปคุยมามันการพัฒนามัน
อื ม
มันหลายอะนะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยอะนะ
โดย ๆ
โดย ก็เลยคันบ่ได้คุยกับเพิ่นก็ใจหวิว
อืม
ๆ มัน มันรู้สึกแบบคือขาดอิหยังไปนี่แหละ
โดย แบบว่าอะ
พอได้คุยกับเพิ่นก็มีความสุข เพราะว่ามันบ่ได้ติดขัดหยัง บ่ได้ อั่น บังคับอิหยังหั้นนะ แบบคุยกันแบบสบายสบายนะ
โดย
ก็มีแต่คุยกับเพิ่น
แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าสถานะที่คุยนี่ แบบว่า
มันก็ มันก็เพิ่มคุมื้อคุมื้ออยู่แล้วแม่นนับถือ
นับถือความหมายคือนับถือแบบว่าเป็นอ้ายรัก
แม่น
โอ
จากกลายเป็น้อ้ายรักมันสิกลายเป็นความผูกพัน แล้วก็สิกลายเป็นหยัง ความรักหั้นนะ
โอ
อื้ม จักสิเอิ้นว่าใดแบบ
โดยๆ ๆ
มันคุยกันคุมื้อแล้วมันมัน
บ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ว่าแบบว่า คุยนำเรานี่ว่า
ก็มีเผลอใจแบบว่า
แบบ
เออ บ่คิดฮอดข้อยบ่ คิดฮอดข้อยบ่ หรือจั่งใด ก็ถามว่าบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นบ่ นอนหลับหั้นนะ แบบ
อ๋อ
หยอกแบบผู้สาวผู้บ่าวหยอกกันหั้นนะ
โอ้ โอ้ ๆก็
บัดนี้เพิ่นหยอกมาแล้วเราก็หยอกกลับเนาะ คิด คิดในใจ เอ้า จากเราคุยกันแบบเป็นอ้ายน้องบัดนี้มันก็คล้ายบ่คืออ้ายน้องเนาะบัดนี้ <laughs> มันคล้ายๆพัฒนาความรู้สึกเนาะ
<laughs> เริ่มขยับความ อั่น สัมพันธ์เนาะ
แม่น
อ๋อ โอ้ ๆ ก็แบบว่าได้ ได้เห็นหน้าเห็นหยังเพิ่นอยู่บ่
ยัง ยังบ่ทันได้เห็นเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นบ่ได้ อั่น เอารูปปกขึ้น
โดย
มีแต่เพิ่นเห็นข้อยแต่ข้อยบ่เห็นเพิ่น
โดยๆ
แต่ว่าเพิ่นยัง ยังสิมาอยู่ มาประเทศลาว แต่ว่าปีหน้าหรือตอนใดเราก็ยังบ่รู้ มัน มันบ่แน่นอนนะว่าเพิ่นว่างตอนใดหั้นนะ
โดย เวลาลมกันนี่ก็บ่ได้วิดีโอบ่
บ่ มีแต่แชตเอา
อ๋อ คือสรุปแล้วแบบว่ายังบ่ได้เห็นซ้ำว่ารูปร่างหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใด
แม่น มีแต่เพิ่นเห็นข้อยผู้เดียว
อ๋อ โดย <chuckles>
เวลาเพิ่นนั่งเบิ่งคลิปเพิ่นก็ขำแล้วเวลาเราหัวเราหยังหั้นนะ
เออ แต่ว่าเวลาคุยกันการเว้าการจาเพิ่นนี่เป็นแนวใดสะป๊อก
การเว้ากันจาแบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ เวลาได้คุยกับเพิ่นนี่รู้สึกจั่งใดแบบ
รู้สึก รู้สึกว่า อบอุ่นใจสบายใจแล้วก็บ่เหงาอีก
สบายใจบ่ อ๋อ โดย
เพิ่นคุยได้ตลอดนะ
อ๋อ
อื้อ
เออ
จักเพิ่นนอนตอนใดเราก็ยังงงอยู่บางเทื่อ
ๆ บ่
ดึกแล้วเพิ่นก็ยังคุยกับเรา
บ่คือมันสิคนละเวลากันบ่แม่นบ่
แม่น ตอนนี้มันอาจสิดึกแล้ว ตอนอยู่ช่วงตอนอยู่กับเพิ่นตอนนี้ค่ะ
ตอนบ่ายบ่ายของทางเราเนาะ
แม่น แต่เพิ่นก็ยังตอบเรามาตลอดได้
อ๋อ
จนแบบมา เริ่มสิบโมง สิบเอ็ดโมงกลางคืน เพิ่นบางเทื่อเพิ่นน่าสินอน มาตื่นอีกทีหนึ่งประมาณหนึ่งโมง
โดย
สองโมงกลางคืน มาตอบแชตเราแล้วก็เงียบ เราก็เพราะว่าเรานอนเดะ
โอ
คันสิตอ้บต่อเพิ่นก็คงสิบ่ไหวนะ เพราะว่าเรานอน
ถ้าว่าเป็นไปได้นี่ แบบเป็นผู้บ่าวผู้สาวนี่สาวป๊อกโอเคบ่ แบบว่าการแบบว่าการกระทำหรือว่าการเว้าการจาของเพิ่น
มันก็คล้ายผู้บ่าวผู้สาวกันแล้ว
บ่ โอ้ บ่เพราะว่า
ผ่านมา
ก็สิถามจั่งซี้เพราะว่าเราใช้คำว่าอ้ายรักเนาะ
แม่น
<laughs>
แต่แล้วเป็นอ้ายรักบัดนี้กลายไปกลายมาก็คล้ายสิคล้ายผู้บ่าวผู้สาวกันได้บัดนี้
อื ม อือๆๆโดยก็บ่เป็นหยังเนาะ
เป็นได้ทั้งอ้ายรักทั้งผู้บ่าวผู้สาวนะคุยกันน่ะ
โดยทางทางสาวป๊อกนี่ก็โอเคทั้งสอง
ก็แล้วแต่เพิ่น คันเพิ่นสะดวกหั้นนะ
โอ
คันคันเพิ่นมักหั้นนะ
้ โดย
โดย คันว่าเพิ่นบ่มักก็บ่ว่าหยังเพิ่นเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือลูกเราเดะ เพราะเราก็คุยแต่กับเพิ่นบ่ได้คุยกับไผ
อ๋อ
อือ
ที่ข้อยมาเมื่อกี้นี่ที่ลมๆลมกับเพิ่นน่ะบ่
ลมกับเพิ่นแหน่แล้วก็น้องสาวแหน่
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ส่งข้อความหาเพิ่น
คือเห็นเว้าลาวจ้อยๆอยู่ซี้ดอก
อ้าวเพิ่นเว้าภาษาลาวใด พิมพ์มาน่ะ
บ่ อ๋อ โดย โดย เพิ่นนั่นช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายลูกนี่แบบว่าช่วยค่านมอิหยังเป็นรายเดือนบ่
แม่น บางเทื่อก็เดือนหนึ่งสองเทื่อ
โอ้ ดีเนาะมีผู้
บางเทื่อก็เดือนละเทื่อ
ช่วย อั่น ออกค่าใช้จ่าย
โดย
ช่วยค่านมค่าเพิดเนาะลูกเนาะ <laughs>
<laughs>
ดีใจนำสาวป๊อกเด้อเนาะ มาพี่ลูกมาพี่ อืม จั่งใดก็จะว่าว่าเพิ่นมีแผนว่า อั่น สิมาลาว
แม่น เพิ่นว่าปีหน้า
โอ้
เพิ่นว่าได้เจอกัน คันเพิ่นมาเพิ่นก็สิไปฝั่งไทยไปหากินอาหารแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
โดย พอเพิ่นเว้าว่าปีหน้านี่สาวป๊อกรู้สึกว่าจั่งใดแบบว่า
แล้วเพิ่น
มันโดนไปบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ บ่ได้คิดว่ามันโดน
อ๋อ
รู้แค่ว่าเราคุยกันคุมื้อนี้มันก็มีความสุขแล้ว มันก็ดีแล้ว
โดยโดย
ขอแต่ว่าให้ได้คุยกันหั้นนะ
โดย
คันเพิ่นบ่คุยเราก็สิเหงาเหงาเดะ
ตอนนี้ก็ยังบ่ท่องแบบยังบ่ทันได้ครึ่งปีเนาะ หากะ
แม่น
หากะมีนาเนาะ
แม่น
อาจจะเป็นปีหน้าติ
แม่น
อืม
เพิ่นน่ะอายุห้าสิบสองแล้ว
อ๋อ ห้าสิบสองก็ยังบ่นั่นปานใดเนาะ เพิ่น
แม่น
อ้าลูกหลานแม่
แม่นน้องหิน
แอะแอะแอะเห็นบ่หินนี่ๆเอาส้มนี่ลูก อะ เพิ่นบอกว่าอายุห้าสิบสองติ ก็
พอดีส่ำนี้
เพิ่นก็คืออั่นสิเคย แต่งงานมีครอบครัวมาก่อนแล้วติเนาะ
อาจสิเคย เพิ่นก็เคยเจอผู้หญิงหลอก
แล้ว
เจอมาสมปิคือ
เพิ่นว่าแนวใดซะเพิ่นเว้าให้ฟังเคยมีครอบครัวบ่
ก็เคยมีครอบครัวแล้วเคยถูกเขาหลอกมาเหมือนกัน
อ๋อ
โดย แต่ก็บ่เว้าถึงเนาะอดีตเพิ่น มัน เพิ่น
โดย โดย
บางคนก็เคยมีอดีตคือกันเนาะ
บ่คือเราก็บ่ได้ว่าอยากไป อั่น ถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นไปเลือกแบบความหมายว่าเพิ่นนี่เป็นหนุ่มแบบว่า
แม่น
อ่าหนุ่มโสดบ่หรือว่าโสดแบบบ่ทันเคยแต่งงานหรือว่าสร้างครอบครัวมาก่อนเป็นพ่อหม้ายอิหยังประมาณนี้แหละเนาะ
เพิ่นก็ ก็เคย เคยมาแล้ว เคยแต่งงาน
<laughs>
เคยมีลูกมาคือกัน
อ๋อโดยๆ
แม่น แล้วก็เคยไปจีบวัยรุ่นลาวก็เคยถูกหลอกมาคือกันเพิ่นก็ แต่เพิ่นก็เคยช่วยเหลือคนมาคือกัน
อืม โดยอ่าบ่เป็นหยังเนาะเราก็บ่เว้าถึงเพิ่นไอ้นั่นถาม
โดย โดย
<laughs>
<chuckles>
อืมแต่ก็คือโอเคแล้วเนาะที่ว่าได้คุยกับเพิ่นนี่
แม่น โอ้ย
ปรึกษาได้มาพี่ลูกปรึกษาได้ทุกเรื่องมีหยังในลมได้ทุกอย่างบ่นำเพิ่น
แม่น
อ๋อ
โอ๊ย คันเสื้อนี่เดะบ่รอดเนาะ
เป็นแนวใด <laughs> คือว่างามอยู่
คันคัก งามเด้อคันน่ะผ้ามันแยะๆนะ
โอ้ผ้ามันเป็นแยะๆมันอยากคายเนาะ
ผ้ามันจักเป็นแนวใดเออมันบ่รอด แม่น นี่เดะเบิ่งนึกว่าจับแยะๆอยู่
อดเอาอดเอาอยากอยากสวยต้องอดทน
แม่นเอา เอาไปลองขี้ฝุ่นได้เลยล่ะบ่จักอันเนี้ย <chuckles>
<laughs> อยากสวยต้องอดทนเนาะเด้เริ่มแล้วคนน้อยเริ่มแล้ว
เริ่มย่าง
เริ่มลึงแล้วเด้ลึงก็ข่อย <laughs> เริ่มมากอดมาเพื่อแล้วตอนมาแรกๆบ่กล้าเข้าหาเนาะ
เดี๋ยวบ่เห็นลายมือเติบ <chuckles>
<laughs> จื้อแล้วบ่บัดฮะจื้อข่อยแล้วบ่บัดอืมจั่งใดซะซุมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่
เลี้ยงแต่ลูกนี่แหละสิได้ไปไส บางเทื่อก็เฮิงๆลงไปหลุมกะ
โอ้
อือ มืดๆอยู่แต่กับเฒ่านี้
บ่ได้ไปไส
คันเพิ่นบ่ဆောบ่ให้ก็ได้ไปอยู่ คันဆောก็บ่ได้ไปอยู่แต่ในนี้แหละ
อืม
ไคแน่ผู้นี้ยังบ่ได้ဆောมื้อนี้
แม่เพิ่นแม่เจ้านั่นบ่ค่อยได้อยู่บ่บ้านคือบ่เห็นล่ะ
บ่ออกนาคุมื้อ
อ๋อ
อือ ช่วงนี้บ่ค่อยได้คุยกันดอก บ่ค่อยสุงสิงกันนะ
<laughs>
ยามผิดกันแล้วบ่ได้ค่อยคุยกัน
คือว่าอยู่กันสองคนหนึ่ง
อยู่อยู่แต่บ่ได้ปากนำกัน
เอ้า
อืม
ว่าแนวนั้นล่ะบัดเนาะอยู่สองคนแต่บ่เว้านำกัน
ยามปากนำกันก็ปาก ยามบ่ปากก็บ่ได้ปาก
ผู้เว้าก็ผู้เว้านำก็เว้าบ่ได้ซ้ำนี่ผู้น้อยนี่
แม่น
<laughs>
คันเว้าได้คือสิเว้าหลายอยู่นี่ก็พอดีเมื่อย
อืมแต่ว่ายามมื้อแลงเพิ่นก็เข้ามานอนเรือนบ่
แม่น
เออ
นอกจากยามนาเพิ่นนอนนา มีแต่เราแหละอยู่กับลูกสองคน
โดย
แต่ไคแน่เพิ่นใหญ่แล้วเนาะ ตอนยังน้อยอยากกินหยังก็บ่ได้กินเพิ่นน้อยเดะ สิถิ้มไว้ก็บ่ได้
โดย
หิวข้าวหิวน้ำก็อด
โดย
ตอนนั้นเพิ่นยังน้อยอยู่ผู้เดียว อยู่กับเพิ่นสองคนในช่วงดำนาเดะ
โดย
อือ ลำบากช่วงน่ะ ถิ้มไว้ก็บ่ได้ ไคแน่ตอนนี้เพิ่นใหญ่ยังพาไปได้หั้นนะ
อืมก็โดนแล้วเนาะทุกคนบ่ได้แวะเข้ามาหาสาวป๊อกก็เลยแวะเข้ามาว่าอะเป็น
ตูดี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 
เป็นจั่งใดน้อว่าหลายคนก็ทักเข้ามา ทางแชตว่าคือบ่เห็นไปหาสาวป๊อกเลยว่าเงียบไปเลยเนาะตั้งแต่เพิ่นมีเลิก
อุ๊ยอุ๊ย แม่น
เลิกกันไป
ตึงๆอืม
กับหนุ่มไทยหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกับหนุ่มไทยแหละเนาะ
อันนี้นี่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  เออ
<laughs> มาหาเพิ่นล่าสุดก็บ่ได้มาเลยมาอีกมื้อนี้แหละเนาะ
เลย
เป็นจั่งใดเด้ว่ามีคนเข้ามาดูแลแผ่ใจแล้วบ่หรือว่าจั่งใดก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งทุกคนเด้
อุ๊ย
<laughs> แต่มาพ้อเพิ่นในมื้อนี้ก็แบบว่า อ่า การแต่งกายหรือว่า อันนี้ก็
อุ๊ย
หน้าตาเพิ่นก็สดใสขึ้นเนาะสะปอก
เลย
<laughs> คือสิบ่ได้มีเรื่องหยังทุกข์ใจติเนาะ
ก็มีเรื่องก็มีแหละเรื่องทุกข์ใจค่ะ
บ่
เลยก็เรื่องเก่าๆหั้นแหละอุ๊ย
อ๋อแต่บ่แม่นเรื่องหัวใจเนาะ
บ่เรื่องนอกเรื่องครอบครัวในเรือนนี่แหละ
โดยโดยอาบ่เป็นหยังก็เป็นเรื่องแบบว่าครอบครัวเรื่องส่วนตัวของเพิ่นก็คือสิมีทุกคนนั่นแหละเนาะ
แม่นไผก็มีหมดแหละ
แต่ละครอบครัว แต่หมายถึงเรื่องหัวใจนี่
บ่มี
บ่ได้มีဆောเนาะ
แม่นอาจุ๋ยอาตุ้ย
อ๋อ หั้นเด้คนน้อยอิหยังเด้เสื้อก็คือจุกหน้าจุกหลังแท้ลูกบัดนี้ฮะ
อยากนม อยาก อยากกินตุ้ยเอ๊ะ
ยังกินนมเจ้าบ่
บ่ได้กินนมดีแลกแต่
โอ้
เป็นหวัดนะ
บ่ได้กินนมแม่อ่ะเริ่มงอแงแล้ว
โอ๊ย จิ
จิ
ชื่อชมผู้ลูกชมหาชมไปหาชมไป
ใช้จิชงแล้วสิไปชงจิบ่ชงจิให้คนน้อยกินก่อนก็ได้ไปอืมสายตาเพิ่น <laughs>
เสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก
เออ
อ้าวมันบ่มีผลิตนะมันมันก็ลิ้นกับมานะมันก็ไปนั่งน้ำล้างถ้วยลิ้นถ้วยลิ้นชามมันโยนไปโยนมาอย่างนั้นแหละปงปากปงปากอยู่เดียวมัน
เริ่มใหญ่แล้วเนาะบ่เหงาแล้วแม่บัดนี้
เมื่อยแล้วขุบบางเทื่อปุ๊บไปหอดปุ๊บ
<laughs>
บางเทื่องัวเขามาก็คลานไปหางัวเด้
บ่มีแล้วความเหงาบัดนี้น่ะนั่น
เต้นตีได้สุนี้ดึงผมตี
บ่ให้เว้าบ่บ่ให้เล่าเรื่องเจ้าบ่อู้ยเว้าถึงบ่ได้เนาะหึอายแหละเจ้าว่าอยากนอนเบิ่งแหน่หิวนมพอแม่ส่งนมมาให้ก็ดูดปูดปูดพวดเบิดครึ่งขวดละหิวอีหลีกินบ่จักขวดแล้วมื้อนี้ฮะ
หลายขวดแล้วได้บางเทื่อเต็มนี่ก็บ่อิ่มบางเทื่อหายแต่บางเทื่อ
อ๋อ บ่
อืมมันฮ้อน
แล้วก็กินเก่งอยู่แต่ว่าบ่ค่อยอันนี้เนาะก็โตแล้วบ่
แต่เราบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อเลย
บ่ค่อยคุย
เราหยอด
บ่
ปกติกินตลอดข้าวค่ะกินเก่ง
อืม เด็กน้อยบ่ค่อยสบายก็กินข้าวบ่แซ่บเนาะเป็นปกติ
แล้วไอเดะไอกลางคืนมาแล้วไออากาศเย็นนะ
เป็นไอเป็นหวัดเนาะ
แม่นไอแล้วจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนไคแหน่นี่น้ำมูกเราบ่ค่อยไหลแต่ก่อนไหลทั้งจามมื้อๆไห้มันสอก
บ่สำบายสิก็งอแงแหล้วเนาะ
อืมเมื่อยแล้วเราค่ะ
ยามมื้อคืนได้สะได้หลับอยู่บ่
บ่มันไอบ่ได้หลับเราก็จะแนมมือมันแล้วมันไอเนาะบางเทื่อตัวเองหลับอยู่มันไอยังสะดุ้งตื่นไอคือผู้ใหญ่
อืม โดยอะเงยหน้าคุยก็ได้
อืม
<laughs> อืมสินอนบ่ได้เบิ่งตานี่
บ่ได้กินนมซื่อ
บ่
ป๊าเปื้อนหมดเลยไปเล่นขี้ดินมื้อเช้านี่
ทรงเพิ่นแนวนี้บ่ อืมเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเนาะ
ฮอดที่ฮอดแดน แม่น
อาบน้ำก็เกลี้ยงแหละ
เด็กน้อยต้องทำใจแล้วมันเปื้อนช่วงนี้ค่ะ
ธรรมชาติเด็กน้อย
เสื้อผ้าเปื้อนหลายอยู่แล้ว ซักผ้าก็บ่เป็นซักไปซ้อไปจับนำไปปีนลงกะซาม ซัก ผ้าอยู่มันก็ปีนลงไปในกะซามแผบมันก็จุ่มไปจุ่มมามือมันก็จุ่มยัดใส่ปากเนาะ
โดย
อือ มันก็สิท้องเสียแหละเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดบ่มีไผช่วยเบิ่ง คันมีคนช่วยเบิ่งไคแหน่ยังเฮ็ดหยังยังได้โล่งใจแหน่
ญาติเฮ็ดเวลาหลับหั้นแหละเนาะ
หลับก็หลับบ่ได้เหิง
หลับเฮิงอยู่บ่
คันบ่นอนเฝ้าอะหลับบ่เหิง
อ๋อ
คันนอนเฝ้าไคแหน่หลับเหิง อือ
นอนนี่นอนอู่นอนเปลบ่
นอนเตะนอนเตียงได้ นอนเปลก็ตก
อ๋อ
หลายเทื่อแหละเปลก็ อือ
นอนนอนพื้น เอ่อนอนที่นอนเลย
แม่น นอนที่นอนนั่นเพิ่นพลิกโตมาเพิ่นรู้เมื่อบ่รู้บ่รู้ว่าเราอยู่นี่นะเพิ่นก็ตื่น ก็ว่าพลิกโตมายังเห็นแม่นอนอยู่ข้างๆก็หลับต่อ อือ
อ๋อ
มันจื้อเดะ
ติดคิงแม่เนาะ
แม่น ตื่นแล้วก็โง่หาบ่เห็นแล้วก็ตกเตียงหลายเทื่อแล้วตกก็
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผลเนาะ เห็นบ่ลูกข้อยอะ
ตก
<laughs>
ตกหลายกันบ่ลูกเจ้า
มีแต่แผลดื้อนี่แหละมันใหญ่มันดื้อ
เนาะ เอ้อ เมื่อยได้คันใหญ่น่ะดื้อค่ะ
คนแบบว่าบ่แพงบ่ห่วงตัวเองลิ้นหยังก็ลิ้นลุยเต็ม
แม่นอันนี้คือกันนี่แข้งขาถลอกหมดนี่
เล่นหยังก็ลุยเต็มที่เด้
อืม เด็กน้อยมันกำลังหันเนาะ มันบ่แพงดอก เนื้อตัวมัน
<laughs>
มีแต่ระวังไว้ปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็จับหลายเทื่อแหละ
จะเบิดขวดหนึ่ง โดย
ตามสายตู้หยอกตู้เย็นก็จับ เห็นหยังก็เก็บใส่ปาก
เป็นจั่งใดสาวปอกอัน <coughs> หลังจากที่ได้ได้พ้อหรือว่าได้คุยกับอ้ายเพิ่นนี่ ชีวิต เอ่อ ชีวิตการเป็นอยู่นี่ดีขึ้นบ่
โดย ดีขึ้น ก็แฮปปีดีนะ
อ๋อ โดย
มีความสุขบ่ได้แบบรู้สึกแบบบ่เหงาหั้นนะ ก็มีแต่เพิ่นคุยเป็นหมู่เราเนาะ ตอนแรกเราคุยเป็นอ้ายน้องกันมันก็
โดย
มัน มันคล้ายคล้ายมันชินแหละ มันคุยกันคุมื้อหั้นนะ
โดย
พอบ่ได้คุยมันก็สิเหงาเหงาหวิวๆบ่ได้แนมเบิ่งโทรศัพท์ อ้า เลาบ่ถามมาเลาเฮ็ดหยังน้อ
ขาดหยังไปจักอย่าง
แม่น
<laughs>
แต่ว่าเออบ่มีแฟนก็บ่เป็นหยังมีแต่เลาหั้นนะ คิดในใจหั้นนะ
โดย
บัดคุยไปคุยมาบัดนี้มีแต่ถามว่าคิดฮอดเลาบ่
อ้าวถ้าว่า
อุ๊ย
ถ้าว่าคือสาวปอกนี่รู้สึกกับเพิ่นแนวใดซะตอนนี้
ก็รู้สึกดี คุยแล้วมีความสุข
โดย
อือ บ่ได้ติดขัดพิสังหั้นนะ คือเพิ่นคุยกับเราเพิ่นก็ เพิ่นก็ยิ้มมีความสุขดีแหละ บ่ได้ติดขัดหยัง มันก็เลยรู้สึกแบบมันบ่จำเป็นต้องอยาก อยากสรรหาว่าอยากมีไผบ่หั้นนะ
โดย
โดย
ถ้าว่าเรารู้รู้สึกจั่งใดก็ ฟ้าวบอกกันไปเนาะ
โดย
<laughs> จะได้ชัดเจน
แม่น
เนาะ แต่ก็โอ้ทุกวันนี้คุยกันก็โอเคแล้วบ่ได้คิดว่าก็ว่าสิล่มไผเนาะ
ก็บ่ค่อยมีไผอยากร่วมกับเราอยู่แล้วนะ
อ้าวคันมีได้ซะสิล่มบ่
ก็จักแหละเราก็บ่รู้กัน
แม่บักหลากินนมแล้วมานั่งมุมนี่มุมนี้มันย้อนแสง
เด้อ แดดออกอันคันเสื้ออันนี้สิใส่ได้บ่เฮิงอยู่ทรงแหละ
<laughs> หลังจากจบคลิปยายมันแก้อยู่เนาะ
อีหลีแหละ เอ
<laughs>
อ สร้างว่าเบิ่งผ้ามันดีกว่าสร้างเอาอันนี้มาเฮ็ดส่ำกับแยงเนาะ มันคล้ายๆแยงเลยเจ้าจับมึงแม่เจ้าบ่เชื่อ
ซื้อเองบ่หรือว่ามีคนซื้อมาฝาก
ซื้อเองนี่แหละตัวละสามสิบห้ามึงเนี่ยมันคือแยงเลยหั้นน่ะ
อ๋อ แต่ว่า แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยเลือกแต่สีแม่นบ่
เลือกสีมันตอนซื้อบ่ได้จับเบิ่งปานใดว่าเออถ้าจับเบิ่งแล้วสังเกตก็คือสิบ่เอาแล้ว
<laughs> อืม
มันใส่บ่สบายสีมันงามอยู่แต่ใส่บ่สบายตัวเนาะ
โดย
ก็เขาสิว่าอีนี่มันเป็นขี้กากบ่คือเก่าแล้วเก่าอีกก็บ่ได้แม่นได้ว่ะผ้ามันอันนี้มันถู
<laughs> จังไดว่าสป๊อกอาบน้ำบ้างนะติ
เออเออจนว่าเก่าแล้วเก่าอีก
<laughs> อืมอี
นั่นน่ะ
<laughs>
มันก็มันก็บ่พอดอกแต่มันก็แก้ขัดได้หั้นนะ
โดย
อืมมันก็มันบ่พอก็ก็ดีกว่าเขาบ่ให้เราช่วงมันพอมันก็พอ
โดย
แบบมันสิมีเป็นบางช่วงหั้นนะแบบมื้อนี้เราจ่ายน้อยมันเหลือแต่มื้อใดเราจ่ายหลายแล้วมันก็หมดหลายหั้นนะ
โดย เพราะว่าเราเองก็บ่ได้ไปบ่ได้มีเวียกเฮ็ดเนาะบ่ได้มีรายได้
แม่น แม่น
อืม
มันสิมีบางช่วงที่เราจ่ายหลายและบางช่วงที่เราจ่ายบ่หลายนะคันมื้อใดเราจ่ายบ่หลายมันก็สิอันนั้นเฮิงได้ใช้ได้เฮิงแหน่คันมื้อใดเราจ่ายหลายแล้วมันก็สิหมดไวเนาะ
โดย ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกนี่มีหยังแหน่ทุกมื้อนี่
ก็มีค่ากินค่านมหั้นแหละโดยค่าแพมเพิร์ส
ข้าวเนาะมีข้าวมีนมมีแพมเพิร์สแม่นบ่
แม่นก็บ่พอ
อ๋อ เดือนหนึ่งนี่ตกอยู่ประมาณเท่าใดซะปอก
เดือนหนึ่งประมาณห้าพัน
โอ
อืม้
เฉพาะค่าใช้จ่ายลูกผู้เดียวนี่
แม่นถ้ารวมค่าใช้จ่ายเลยค่ากินค่าแพมเพิร์สค่านมค่ะเฉพาะลูก
อ๋อเดือนหนึ่งนี่บ่หลุดห้าพันแม่นบ่
แม่นประหยัดเลยเดะโอ้ยเหี่ยวเลย
อ๋ออ๋อ
ส่งก็ส่งจางๆนมก็เดะปกติก็ต้องส่งตามที่ออนเพิ่นบอกเนาะอันนี้ส่งจางๆเริ่มก็เริ่มใหญ่เริ่มติคือกันเดะเพิ่นจื่อรสชาติได้คือกัน
คันนั้นว่า
น่ะ
คันเป็นไปได้ก็ส่งให้กินตามปกติเนาะเด็กน้อยมันสิได้มีอันสารอันนั้น
แม่น อันเราให้กินจางอยู่ตลอดลูกเราก็เริ่มหยอดแหละมันบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อมันก็หยอดเราก็เริ่มส่งตามที่ออนเพิ่นบอก
สารอาหาร
เราก็เอาวิตามินให้กินแหล้วแต่มันบ่กินข้าว
แต่ก็ส่ง ส่งปกติไปก่อนเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวเดะมันก็สิได้อยู่ท้อง
มันก็บ่ฮอดบางเทื่อกล่องหนึ่งมันฮอดสี่มื้อมันสิบ่ฮอดสี่มื้อกันกินตามปกติตามออนที่บอกหั้นน่ะ
กล่องหนึ่งสี่มื้อ
สี่มื้อน้อยๆเพราะเราชงจางๆเด้กล่องหนึ่งอะแสนสามสิบหกเอ้ยสามสิบห้า
กล่องหนึ่งเท่าใดบาท กล่องแสนสามสิบห้าก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ
อืมคันเราส่ง
ถ้าว่าเป็นเงินไทยนะ
แม่นคันเราส่งตามอันออนนี่นะ
เออเข้ามาห่มพี่ลูกแดดแหละ
ตามออนเพิ่นนี่เนาะมันมันอยู่ได้บ่ฮอดสี่มื้อ
อ๋อ
มันหมดไวเพราะลูกเรากินตลอดเด้ข้าวมันบ่กินเพิ่นยังกินข้าวเพิ่นก็ยังกินนมตลอด
โดยโดย ถ้าเรามีก็แบบว่าบ่บ่อยากเฮ็ดแบบนี้เนาะนี่มัน
แม่นเราก็เลยต้องส่งจางๆมันจะเป็นหั้นแหละแต่ก็สงสารลูกแหล้วบางเทื่อมันบ่กินข้าวมันหยอดให้อย่าบางเทื่อก็เผลอใส่เต็มตามออนเพิ่นบอกบางเทื่อบางเทื่อนึกตะงักก็โอ๊ยประหยัดได้ต้องใส่ลดลงมาอีก
มันจำเป็น จำเป็น บัดอันนมสิเบิดแล้วก็
แต่หนักและจางอีก
ชวนเมือเนาะ
<laughs> ส่งจาง
อา
บางเทื่อมันก็ให้มันก็จืดรสชาติเด้
ก็ไคกว่าบ่มีกินเนาะเห็นบ่ซะเวลาหิวเนาะ
แม่ แม่
เราส่งจานก็
กัด
ดูดก็แล้วไป <sighs> สู้ๆไปแหละอดเอาจักหน่อยก็ใหญ่แล้วเนาะ
เลย
ใหญ่ไวอยู่เดะเราก็เดะ
ปีหน้าก็ฮอดปีเด้นี่
อิหยังยังบ่ฮอดปีบ่ซะ
ยังสิบเอ็ดเดือนกว่า
บ่ โอ้บ่ฮอดปีหน้าดอก
โอ้บ่แม่นปีหน้าเนาะยี่สิบเอ็ดนี่เนาะ
เจ้าก็ได้ ข้อยละตกใจเบิด <laughs> มีนา
เดือนหยังเดือนนี้ มีนา
เลาเกิดหยังเกิดเดือนหยัง
เดือนสาม
ก็เดือนนี้แหละเดือนสาม
อืมวันที่ยี่สิบเอ็ด
มัน เอ้ยยังบ่ฮอด
อืม
มื้อนี้วันที
เดือนนี้บ่
่
เออเดือนหน้าสงกรานต์เนาะแม่นบ่
โดย
คันเดือนหน้าสงกรานต์ก็ก็เดือนนี้
มื้อนี้หาวันที่สิบสามเลาเกิดเมษาหรือมีนา
เออ จักเลยเดือนสามไทยค่ะ
มีนาเดือนนี้แหละ
มีนาคม
โดย
อืมของเดือนนี้ซะเนาะก็สิฮอดปีแล้วเนาะก็เดือนสี่สงกรานต์ก็เราบ่ได้ไปเล่นนำเขาคาอยู่กรรมเพิ่นเด้เราเข้าใจว่าออกมาแล้วแผลมันสิหายไวแต่จริงบ่ได้แม่นป๊าหลายเดือนเติบแผลเราก็สิหาย
อ๋อ โดย <laughs>
อืมเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนก็ยังบ่ดีปานใดได
เดี๋ยวลูกทั้งคนเนาะออกมา
เนาะ เบ่งค่ะบ่ได้แม่นง่ายแผลข้างในกว่ามันสิหายมันอาจจะหายอยู่แผลข้างนอกแต่ข้างในพู้นในท้องเจ้าพู้นเนาะอืมมันกินได้มันมักให้ได้หมักผลไม้ค่ะ
<laughs>
เห็นนี่
อืม
ข้าวบ่กินแต่กินหมากไม้ค่ะคันกินหลายแล้วท้องเสีย
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายแวะเข้ามาเยี่ยมยามมาหลิ้นมาลมนำเพิ่นนั่นแหละ
เออ
<laughs> หลายๆคนก็อยากรู้ว่า หลังจากที่เพิ่นเลิกลาแล้วก็
เพิ่นกินบ่ได้ หาย
เปิดตัวว่าโสดรับคนคุยอีกครั้งหนึ่งเป็นจั่งใดว่าซั่นเพิ่นมีคนโอ้คนลมแล้วบ่เนาะปัจจุบันนี้สรุปแล้วก็คือจั่งใดสาวป๊อก
เลย สรุปแล้วก็มีคนลมอยู่ อ่า
<laughs> โดย
ก็คือสิบ่อยากไผอยากได้ดอกแม่ฮ้างลูกติดมันเป็นภาระเนาะ
พู้นแหล้วพี่น้อย
ก็น้อยแหล้วที่คนที่อยากอยากได้
พู้นนะ
น้อยคนที่อยากคุยนำเราเราว่าได้
<laughs> อ่ะอยากอยากพากยังถึงหนุ่มๆบ่
ฝากถึงหนุ่มๆคันอยากได้คนที่จริงใจก็เบิ่งดีๆเด้ออย่าเข้าไปเพ้อใจรักเขาหลายทั้งๆที่บ่ได้ความรู้สึกนำเขาใด
บ่
สิได้ไปถูกเขาโต๊ะเขาต้มเขาหลอกอีก
ให้ว่าฝากฝากกันว่าคิดว่าอยากได้คนจริงใจแล้วมาทางนี้เด้อ
แม่นคันอยากได้คนจริงใจแล้วมาทางนี้
<laughs>
คันน่ะทางนี้ยังบ่มีไผลมหั้นนะ
โดย <laughs> โอ้คือความหมายนี่คือบ่รับคนเข้ามาลมอีกแล้ว
ก็
เนาะ
ก็บ่ได้ปิดกั้นนะส่วนหลายก็บ่ค่อยได้คุยกับเขาแหน่
โอ
อื้มคือมื้อนี้คนทักมาก็บ่ได้ตอบ
หั้นเด้เนาะทุกคน
เพราะว่าบางเทื่อเขาคุยกับเรามันบ่คือกันแต่ละคนหั้นนะ
กะ ไปคิดแล้วก็ไปพิจารณาเอาเองเนาะเพิ่นบ่ได้ปิดกั้นแต่ว่าอุ๊ยลูกหลานแม่มีคนทักเข้ามาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลมเพิ่นลมแต่กับอ้ายฮักเพิ่น
เอ้ย แม่น <laughs> เพราะว่ามันคุยบ่คือกันเด้
<laughs> เนาะ ฟังแล้วก็
เราสิเบิ่งการคุยกันจาบ่คือกัน
ฟังแล้วก็คิดเอาเองเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ
เลย
<laughs> ไว้พบพ้อกันนั่นคลิปหน้าถ้าว่ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาตรงกันก็สิแวะเข้ามา
เลย
มาหลิ้นนำสาวป๊อกใหม่เนาะ
โอ้ยคันเสียคันเสีย <laughs> สบายดี
<laughs> อ่ะสบายดี